วันนี้อยากกินแกงส้มหมูทอดใส่หยวกกล้วย เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปทอดก่อนเลยนะทุกคนเหอะใส่เกลือหน่อยๆแล้วก็ยำยำยำเล่าลงไปทอดเลย พอเอาหมูลงท่าก็ปิดควาเลยทุกคนเหอะแล้วเบอร์มันจูดอีตายนี่แกงส้มวันนี้เราจะใส่ส้มขามเปียกแช่น้ำไว้สักแป๊บก่อนแล้วก็มาผสมเครื่องแกงส้มกันเลย เราจะใช้เครื่องแกงส้มของบ้านๆควักออกมาเลยอยากได้เท่าใดแล้วก็ใส่เกลือลงไปใส่น้ำแล้วก็เงียเงียเงียให้มันเข้ากันแล้วเบอร์วันๆไม่รู้อีทำกับข้าวไอ้ไรกินแล้วนี่อยากกินส้มตำปลาร้านี่ทุกคนเหอะเดี๋ยวทำส้มตำกินสักวันลาวพอใส่ส้มขามเดี๋ยวเราจะใส่ส้มควายกันส้มควายก็คือส้มแขกตาแห้งแล้วก็ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยเราควานไว้เดี๋ยวใจเบือดำแล้วหยวกกล้วยแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่จานีไปจาวะของเราก็คือแป้งหวานใส่เยอะก็โรยเยอะนะ <laughs> เราจะกลับหมูเราก็ต้องยกท่าลงจากเตาก่อนขนาดยกลงจากเตาแล้วฉูดอีตายนี่ทุกคนเออหายตอดหมูเหมือนอยู่ในสนามรบอันแล้วมันทู่เหมือนลูกทัดเลยนี่ทุกคนเออทู่ทีทีเล่นหลบไม่ทันเสร็จแล้วสีสวยแล้วเราก็เอาไปหั่นกันเลยตอนหั่นเราจะชิมสักสองสามชิ้นถึงหกเจ็ดแปดชิ้น <laughs> ชิมไปหลายชิ้นมันเลยยังอยู่เท่านี้เสร็จแล้วทุกคนมากินข้าวกันทุกคนเออเคยกินไม้อะแกงส้มหมูหยวกกล้วยอะโรยนี่ทุกคนเออแต่ต้องใช้หมูสามชั้นนะถ้าใช้เท่าแต่หมูเนื้อแดงเบอร์มันเสียดควันราดน้ำแกงส้มลงไปหายเหนื่อยแล้วนี่ทุกคนเออแล้วไปค้นผักเนาะในตู้เย็นยังลูกเกลือตัวขวักยาวแล้วก็ลูกโตเราจะกินกับไอ้นี่กันปลาลูเบ้ทอดกีมิ่นนั้นปลาลูเบ้อีกินเล่นอีกินกับน้ำชุบหรือว่าอีกินกับแกงส้มก็โรยลองกินแลตาปลาตัวเล็กแคลเซียมสูงแกงส้มหมูทอดโรยนี่ทุกคนเออแล้วก็กินกับปลาลูเบ้ทอดกีมิ่นกรอบกรอบโรยนี่วันนี้ได้อะไรกินข้าวนะทุกคนวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนี่ทุกคนเออฝนตกตั้งแต่หัวรุ่งนู้นอยู่บ้านเฉยๆหยับอีซองแรง <laughs> ฝนตกยางพักได้ตัดแล้วไปโบบ้านเพื่อนก็ไม่ได้ไปกินแกงส้มกับลูกตอได้แรงอกทุกคนเออ